กลัวเปล่งแสงออกมาไม่เสียเวลา นะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ คลิปนี้เป็นหนึ่งคลิปในซีรีส์ Road Trip ลำปางเชียงใหม่ แม่แตงกรุงเทพ ชลบุรีและบางแสนนะครับ เนสตั้งใจทำมากๆนะครับ ทุ่มเททั้งเวลาและแรงกาย อยากให้ทุกคนได้รับชมเพื่อให้ได้ความบันเทิงนะครับ และได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ จึงจัดทำทั้งเวอร์ชั่นเต็มๆยาว หนึ่ง ชั่วโมง และคลิปสั้นๆแบ่งตามสถานที่ ซึ่งจะทำให้เนื้อหาโดยรวมซ้ำกันนะครับ จึงขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย และสำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปรับชมความงดงามของพระธาตุหริภุญชัยที่ประดิษฐานในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ ทะเลแล้วก็ นี่คือบรรยากาศทะเลนะครับของเมืองไทยครับมีแพนางฟ้า เป็น แล้วก็บ้านเรา สาธุ เป็นแบบนั้นนะ วัดที่สามนะครับก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นครั้งที่สองแล้วที่เรา มีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับและทันทีที่ก้าวลงจากรถก็ <laughs> เจอกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของคุณลุงกวาดใบไม้โดนไปร้อยห้าสิบ <laughs> กับเหรียญพระธาตุดอยสุเทพซึ่งเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> ที่นี่ลำพูน พระธาตุหริภุญชัยเออไม่เป็นไรนะฮะก็ ทำบุญไปนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูพระธาตุกันดีกว่าครับ อ่าสำหรับวัดนี้นะครับมาถึงปุ๊บก็ บูชา เครื่องสักการะ เลยซ้ายมือก่อนที่จะเข้าไปใน บริเวณของพระธาตุนะครับ เคยมาแล้วแหละแต่ว่าลืมตอนนั้นมาตรงกับงาน สักการะพระเจ้าจามาเทวีด้วยนะครับแล้วก็ไปแบบ แขวนตุงแขวนตุงอะไรเงี้ยก็ทำหลายอย่างงงลืมแล้วเราก็จะได้สิ่งนี้มานะครับซึ่ง มีการแบบว่า เฉพาะเจาะจงวันเกิดด้วยอะไรเงี้ย วันเกิดแบบ จันทร์ถึงอาทิตย์อะนะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส่งเรือ มารอบที่แล้วทำไมเราไม่ได้ทำวะสงสัยคนเยอะ สำหรับ พระธาตุนี้นะครับ เท่าที่มีข้อมูลในตอนนี้ในวันนี้ก็คือเพิ่ง เพิ่งสักการะมาสองพระธาตุใช่ไหมก็คือ องค์นี้จะสีทองนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ พระธาตุหริภุญชัยนะฮะ เป็นธรรมเนียมนะครับ คือต้องถอดรองเท้าตอนขึ้นมาเดินเวียนเทียนรอบพระธาตุนะ ซึ่งถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยมันจะร้อนมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปเหยียบบนหญ้าที่เขาปูไว้ให้เนี่ยครับโคตรร้อน ดังนั้น <laughs> เดินบน กระเบื้อง ปลอด safe สุดนะปลอดภัยสุดนะ อันนี้คือครั้งที่สองแล้วประสบการณ์ และเพื่อความประหยัดเวลานะครับ ในระหว่างที่เวียนเทียนอยู่สามารถไปนำใบนี้ซึ่งมีให้ยืม มาสวดแล้วก็เดินเวียนเทียนไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้ ไม่เสียเวลา นานนะ เพราะว่า พระอาทิตย์ก็คือตรงหัว <laughs> ร้อนมาก แต่ว่าบทสวดก็คือ ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ อืม ถ้าใครที่ไปวัดเป็นประจำก็จะคุ้นชินกันเป็นอย่างดี ใช่ บทอิติปิโส มื้อเที่ยงของเราตอนแรกตั้งใจว่าโอเคครับผมสำหรับ road trip ของเราในรอบนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเออก็ขึ้นเหนือล่องไม่ใช่ล่องใต้ล่องตะวันออกนะแล้วก็วกกลับไปที่ภาคอีสานอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็คงไปจบที่บ้านเราแหละ <laughs> สาธุ ขอให้เป็นแบบนั้นนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแชร์กดแชร์แค่ subscribe นะครับแล้วก็คลิปเอ่อโรงแรมอาจจะมีการแยกออกไป เป็นเป็นคลิปคลิปอีกทีหนึ่งเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่เป็นสายไม่ใช่สายอ่านนะเป็นสายสายดูสายฟังอะไรเงี้ยนะครับเขาอาจจะ เอ่อ ต้องการข้อมูลตรงนั้นมาประกอบการตัดสินใจในการที่จะเลือกโรงแรมเวลาที่ไปแบบสถานที่ต่างๆอะไรแบบนี้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโรงแรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอะไรใดๆทั้งหมดที่เราไปมาไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะครับเราไปและจ่ายเองทั้งหมดนะจริงๆไม่ได้จ่ายเองหรอก <laughs> ก็มีคนก็มีลูกค้านั่นแหละจ่ายให้ตามคอนเซปต์รายการพาเที่ยวเออตามเที่ยวนะครับโอเคลากันไปแล้วจริงๆพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ